สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงแล้วนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน เจ้านครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีนะครับอายุ 101 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ สามารถโทรหาผมนะครับได้เลยนะครับทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ยังมีนะครับอีกหลายช่องทางเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งนะครับ Facebook Fanpage ก็นะครับก็จะมีแอดมินนะครับรอนะครับตอบคำถามนะครับเพื่อนนะครับ ท่านใดที่นะครับ สนใจรายการวัตถุมงคลนะครับ ก็ ลองทักเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทั้งเบอร์โทรทั้งนะครับลิงก์เพจนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook นะครับ ก็นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับเรานะครับมีบริการนะครับเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกในการที่จะโอนเงินนะครับ ตู้ ATM อยู่ไกลนะครับ หรือธนาคารอยู่ไกลนะครับ ไม่มีแอปมือถือก็นะครับใช้บริการเก็บปลายทางได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ หรือถ้าโอนก็ นะครับก็ได้เลยนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอน รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็นะครับมาพบกับนี่เลยนะครับ นั่นก็คือนะครับมีดมนต์พระการนะครับปี 61 นะครับเพื่อนนะครับ มีดรุ่นนี้ถือว่าเป็นมีดในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งหายากมากๆแล้วนะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ1ชุดก็จะมีอยู่2รายการนะครับนั่นก็คือนะครับมีดขนาด 2.5 นิ้วนะครับ เป็นนะครับด้ามแกะเป็นหนุมานนะครับ ซึ่งก็จะมีตะกรุดเงินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเป็นลายเสมาเต็มใบทรงเครื่องสวยงามนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ มีความสวยงามมากนะครับแล้วก็จะมีนะครับ ตะกรุด นะครับเป็นหนังกรองแบบนี้นะครับ อยู่ในชุดนะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หายากมากๆเลยนะครับพบเจอน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเก็บกันหมดนะครับ รายการนี้ถือว่าเป็นชุดแรกที่ผมได้มานะครับตั้งแต่ตอนโน้นเลยนะครับแล้วพอดีนะครับช่วงโควิดอย่างนี้ก็นะครับ ลูกค้าก็นะครับอยากจะนะครับใช้ตังค์นะครับก็เลยนะครับทักมาผมก็ยินดี รับเข้านะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามีใบสั่งอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าตอนนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะนะครับ ติดๆขัดๆนิดนึงนะครับในเรื่องของ นะครับลูกค้าก็นะครับ ช่วงนี้ก็หายไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ก็นะครับยัง มี ใบสั่งอยู่นะครับในหลายๆรายการนะครับแต่ว่าจะว่าไปแล้วก็นะครับ ก่อนอัดคลิปนี่ก็โอ้โหเฮงๆรวยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหทักมาแบบเดือดมากเลยนะครับก็วันนี้ก็ปิดไปหลายรายการนะครับก็จะเป็นช่วงๆนะครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็นะครับ ก็จะคาดหวังอะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้ามาก็มาแบบนี้ครับมาแบบรัวๆเลยนะครับก็นะครับอธิษฐานเอานะครับเพื่อนๆนะครับ นานๆทีจะ ยกมีดอธิษฐานทีก็จะได้ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆมีประสบการณ์ดีๆนะครับประสบการณ์ดีๆเหมือนที่ผมได้รับนะครับก็คือเวลาที่นะครับเงียบๆหน่อยก็จะยกมีดหอฉันนั่นแหละนะครับอธิษฐานเล่มเดิมนะครับที่อยู่บนหิ้ง นะครับแล้วก็จะได้สมใจนะครับอะไรที่ไม่เกินวาสนานะครับได้แน่นอนนะครับไม่ต้องไปขอเกินนะครับขอที่พอดีพอดีเนี่ยได้แน่นอนนะครับไม่เกินความสามารถนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเล่มนี้นี่นะครับก็คือมีประสบการณ์ มากเลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะเคยไปพักที่โรงแรมนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วง โควิดนะครับแล้วก็ นะครับอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็เลยถูกกักตัวนะครับซึ่งเขาบอกว่าบางคนนี่โดนลากลงจากเตียงก็มีนะครับแล้วก็โดนหลอกทั้งคืนเลยครับแล้วเขา ลูกค้าท่านนี้เขาไม่บอกนะครับว่าโรงแรมนั้นคือโรงแรมอะไรนะครับเพื่อ จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะนะครับรักษา นะครับชื่อเสียงของโรงแรมนั้นไว้นะครับซึ่งเขาใช้วิธีกักตัวนะครับแล้วก็นะครับโดนกันแทบทุกคนแต่เจ้าของมีดเล่มนี้นี่เอาไปด้วยนะครับแล้วก็อธิษฐานเอานะครับ ก็นอนหลับสบายอยู่คนเดียว <laughs> คนอื่นเขาก็โดนกันทั่วนะครับเพื่อนนะครับอันนี้ก็ นะครับ ก็ ใช้ดุลพินิจในการรับฟังนะครับ ก็นะครับเชื่อไม่เชื่อก็อะไรยังไงก็ นะครับอันนี้ก็คือลูกค้านะครับเล่าสู่กันฟังนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับปลัดขิกก็มีแบ่งปันนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับนาทีนี้นะครับรู้สึกว่าจะปิดกันเดือดมากเลยนะครับ ปิดไปทุกวันเลยนะครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านไม่ได้สร้างปลัดขิกเนี่ยนานแล้วนะครับ เก่าๆเนี่ยหลวงพ่อท่านจะจารเองแต่ใหม่ๆวันนี้นี่นะครับหลวงพ่อท่านไม่ได้จารหรอกครับ อันนี้ก็เรียนตามตรงแต่นะครับท่านก็ได้เสก ด้วย นะครับอย่างเข้มขลังนะครับ ซึ่งก็ใช้แทนอันเก่าได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับใครที่หาไม่ได้โดยเฉพาะไม้มะยมตายพายนี่แทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ แล้วก็อุดกริ่งด้วยนะครับราคาก็เบานะครับเพื่อนๆนะครับ ซื้อติด บ้านติดรถติดตัวนะครับ พุทธคุณปลัดขิกของท่านนี่ท่านเก่งในเรื่องของนะครับปลัดขิกนะครับสีผึ้งแบบนี้นะครับอย่างปี62เนี่ย นะครับหลวงพ่อท่านหงเองนะครับหรือแบบใหม่เนี่ย นะครับก็ใช้แทนได้นะครับ ก็จะเก่งในเรื่องของตะกรุดอีกนะครับนี่ครับ ตะกรุดมหาลาภหอฉัน นะครับ นี่เลยนะครับก็ยังมีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นล็อกเก็ตนะครับได้มาอีก5เหลือ2แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ฟิล์มเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับแบบนี้เลยนะครับ จำนวนการสร้างรวมทุกรายการ888องค์เท่านั้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปลุ้น หมายเลขเอาเองนะครับ หลวงพ่อท่านเจิมทุกองค์นะครับก็นะครับเหลือแค่2องค์สุดท้ายนะครับใครที่ สนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อนนะครับจะเป็นนะครับ ขุนแผนชินบัญชรนะครับเพชรกับนะครับผงพายกุมารนะครับปลุกเสกตลอด1ไตรมาสเลยนะครับเต็มๆนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับ ขัดติดขัดนะครับค้าขายนะครับก็นะครับลอง เอาไปบูชาดู นะครับเพื่อนนะครับใครที่ตกปีชงอะไรประมาณนี้ก็ลองดูนะครับ บูชาไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับราคาไม่แพงนะครับ เช่าหากันราคาไม่แพงเลยนะครับซึ่งคำว่าเพชรกลับเนี่ยก็คือกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับส่วนที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งๆขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้ตาม คำโบราณนะครับที่นะครับเกจิรุ่นเก่าๆนะครับโดยเฉพาะนะครับสำนักวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนะครับล้วนแล้วแต่มีนะครับพระนะครับเพชรกลับทั้งนั้นเลยนะครับที่ท่านสร้างไว้ครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ ถือว่าหลุดจองนะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นี่นะครับ ขยับไปเล่น ที่แพงกว่าเลยนะครับตอนแรกโอนชุด จองไว้ชุดหนึ่งก็ นะครับอีกราคาหนึ่งแต่พอเปลี่ยน นะครับก็คือขยับไปอีก นะครับรุ่นหนักๆเลยนะครับราคาสูงเลยนะครับดังนั้นนี่นะครับ 2.5 นิ้วนะครับ ไม้พยางนิ้วดำนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ 99 ปี นะครับในปี 63 นะครับสร้างเพียง 199 เล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่ง เป็นนะครับไม้พยางนิ้วดำฟ้าผ่าด้วยนะครับแล้วก็มีรอยจานของหลวงพ่อแท้ๆด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่มองหาอยู่นะครับหลุดจองมาแล้วนะครับหมายเลข 2 ด้วยนะครับต่อโค้ดพัด99นี่นะครับโค้ด B โค้ดแบนเป็นยังไงให้ดูเล่มนี้นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไป นะครับใช้โค้ดที่ มันชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่เลยนะครับมีวันเกิดหลวงพ่อนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับสาริกานะครับ ไม้คูณตายพายปี64ก็มีแบ่งปันเช่นเดิมนะครับจะเป็น 2.5 นิ้วนะครับด้ามแกะพระพรหมเหลือเล่มสุดท้ายนะครับ นะครับจะเป็นนะครับไม้ขนุนตายพายนะครับ 2.5 นิ้วปี64ก็มีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นนะครับมีดเหล็กหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อนะครับก็มีแบ่งปันเช่นกัน นะครับหรือจะเป็น ของดีของหายากนะครับนั่นก็คือนะครับด้ามแกะ ที่ออกปีลึกๆครับอย่างปี61เล่มนี้ก็ยังอยู่นะครับใครที่สนใจจะไปดูแลต่อก็นี่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าหายากลองไปหาดูได้นะครับ ถ้าเอาแท้นะครับถ้าเอาเก๊ๆเนี่ยเยอะนะครับในกลุ่ม Facebook ไปดูได้นะครับมีเขาลงประมูลกันแล้วก็มีคนเคาะด้วยนะครับก็เห็นใจนะครับสงสารอยู่นะครับก็ดูไม่เป็นนะครับแต่ใครที่อยากได้แท้ๆไปบูชานะครับแล้วก็ยืดได้เลยนะครับเพราะว่ามันหายากจริงๆนะครับนั่นก็คือเล่มนี้เลยนะครับปี61นะครับไปถามดูได้นะครับใครมีนะครับเราไปตั้งกระทู้ถามครับใครมีด้ามแกะปี61 5 นิ้วเนี่ยเอามาโชว์กันหน่อยนะครับ ผมบอกเลยว่านับเล่มได้นะครับ ไม่ค่อยมีใครมีหรอกครับเพื่อนมันสร้างน้อยนะครับ ส่วนไตรมาสนะครับด้ามแกะพญานาคนะครับก็มีแบ่งปันนะครับ สร้างเพียง100เล่มนะครับ ก็นะครับยังเหลือแบ่งปันอยู่1เล่มนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนะครับ7นิ้วหอฉันแบบนี้ก็นะครับ นับวันที่จะหายากราคาก็สูงมากด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับสร้างเพียง200เล่มเท่านั้นนะครับ รุ่นแรกที่ต่อโค้ดแล้วก็รันมาเลขอย่างเป็นทางการนะครับนั่นคือรุ่นหอฉันปี59นั่นเองนะครับหรือจะเป็นรุ่นนะครับในตำนานอีกรุ่นนะครับในปี59นั่นคือรุ่นพัดไพศาลนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็นะครับขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสามสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม